好，今天我们还要学第一题。我们还要学第一题。今天我们学三部分วันนี้เราจะเรียนส่วนที่3กันนะคะ今天是6月2日。今天是6月2日。我们学课文。我们学课文วันนี้ได้เวลาที่เราจะเรียนบทความของบทที่1แล้วค่ะ我先再说一遍，我叫婷婷老师，我叫婷婷老师。我们打开书到2页，我们打开书到2页。老师先读，然后你们好好听，好好复习ลองฟังก่อนนะคะว่าเนื้อความแบบเวลาอ่านภาษาจีนทั้งหมดจะต้องเป็นยังไง我开始吧。小蝌蚪找妈妈。春天来了，青蛙妈妈在碧绿的水草上生下了很多黑黑的、圆圆的轮。几天以后，这些轮变成了一群大脑袋。长尾巴的小蝌蚪，它们每天在池塘里游来游去，非常快乐。有一天，小蝌蚪们看见鱼妈妈在教小鱼游泳，就齐声叫：“妈妈，妈妈！”有妈妈说：“我不是你的妈妈，你们的妈妈跟我不一样，她有4条腿。”过了几天，小蝌蚪长出了四条腿。他们看见乌龟妈妈有4条腿，急忙喊：“妈妈，妈妈！”乌龟妈妈笑了说：“我不是你的妈妈，她和我不一样，她没有尾巴。”又过了几天，小蝌蚪的尾巴变短了，他们看见一只青蛙，就大声地叫：“妈妈，妈妈！”青蛙妈妈高兴地说：“好孩子，我是你的妈妈。”ตอนนี้นะคะบทเรียนทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเราซื้อจะอธิบายให้ฟังอีกทีนึง แต่ที่เราซื้อให้ฟังก่อนนะคะ1ครั้ง เพราะว่าเราจะได้แบบมีกำลังใจในการอ่านภาษาจีน เริ่มค่ะ ก่อนที่จะเข้าใจ课文我们先画一画หยิบดินสอขึ้นมานะคะ แล้วให้ขีดเส้นใต้คำศัพท์ที่เราเรียนไป ใน บทความในเชิงสือคำที่1ถึงคำที่16ใน课文比如说壳朵壳朵ขีดเส้นใต้青蛙青蛙碧绿碧绿 พอขีดเส้นใต้เสร็จค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนพินอินลงไปในหนังสือได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น1อันข้างบนนะคะเคอ ตัว ชิงวา และเราก็จะเขียนแบบนี้กับทุกๆคำค่ะ เสียว สาว 水少水少圆圆云云唇唇脑袋脑袋尾巴尾巴壳朵壳朵食堂食堂 เขียนคำพินอินไว้ข้างบนนะคะ หน้านี้ไม่มีแล้ว อันต่อไป อูกุย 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 ถึงแม้ว่าจะมีสองคำเราก็ขีดทั้งสองครั้งนะคะ เวยป่า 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 ชิงวา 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 ขีดเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนพินอินข้างบนด้วยนะคะ ในหนังสือเขียนพินอินมา แปะไว้จะได้ช่วยในเวลาเราอ่านนะคะ หลังจากนั้นค่ะให้หนีเมินเปี้ยนหยันเซอร์ให้นักเรียนค่ะเปลี่ยนสีของปากกาที่ใช้นะคะ หลังจากนั้น สีแดง红色的意思就是语法สีแดงค่ะ เราจะใช้สำหรับไวยากรณ์ สีแดงเราใช้สำหรับไวยากรณ์นะคะ อันที่หนึ่งค่ะ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำว่า ให้วงกลมหรือให้วงกลม来去来กับ去ตรงนี้แปลว่าทำแล้วทำอีก ทำแล้วทำอีก ไม่หยุดไม่สิ้น อย่างนี้นะคะ ยกตัวอย่างในบทความนี้โยไหลโยไหลโยชี่แปลว่าว่ายน้ำไปว่ายน้ำมา อะไรว่ายน้ำไปว่ายน้ำมา ก็ลูกกบตัวนี้ว่ายไปว่ายมาว่ายไปว่ายมาในสระน้ำ เพราะว่าอะไรมีคำว่าชื้อทางตรงนี้ใช่ไหมว่ายไปว่ายมาโยตรงนี้มาจากคำว่าโยโยงนั่นเองค่ะคำต่อไปค่ะ คือแกมมาอันนี้นะคะ ปู้เกินกับปู้อียังเกินกับปู้อียังหรือกับคำว่าอียังขีดเส้นใต้ไว้ ให้รู้ว่าใช้คู่กันนะคะ ใช้คู่กัน หมายความว่าถ้าตรงไหนมีคำว่าอียังมักจะมีคำว่าเกิน มักจะมีคำว่าเกินเกินแปลว่ากับ เกินแปลว่ากับอีย่างแปลว่าเหมือนกัน ถ้าปู้อีย่างก็แปลว่าไม่เหมือนกันนั่นเอง ให้นักเรียนเขียนคำแปลไว้นะคะ你们的妈妈คุณแม่ของพวกเธอ กับฉันเกินหวอปู้อียังไม่เหมือนกัน ตรงไหนไม่เหมือนกันล่ะ他有四条腿เขามีขาสี่ขา นั่นเองค่ะ อะไรสี่ขาก็คือน้องกบนะคะ มีทั้งหมดสี่ขา อันต่อไป ให้นักเรียนค่ะ ขีดเส้นใต้แกมมาหรือไวยากรณ์นะคะ ของคำว่า เกินอียังเกินอียังขีดเส้นใต้เหมือนกันค่ะ เพราะเราใช้คู่กัน ตรงนี้เกินแปลว่าอะไร เกินแปลว่ากับใช่ไหม อียังแปลว่าเหมือนกัน ดังนั้นวิธีการใช้ก็ต้องบอกว่า他跟我不一样他跟我不一样แสดงว่าอะไร他ต้องหมายถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และกับอะไรอีกอย่างหนึ่งที่เป็นคนสัตว์สิ่งของเหมือนกัน อย่างนี้นะคะ แล้วถึงบอกว่าทั้งสองอย่างไม่เหมือนกัน ไม่สามารถใช้คำว่า他跟吃เขากับกินอย่างนี้ไม่ได้ ต้อง เป็นคนเหมือนกันหรือสิ่งของเหมือนกันนั่นเองค่ะ ถึงจะใช้กับคำว่าเกินได้นะคะ ต่อไป แกมมาต่อไปค่ะ คือคำว่า โย โย โยแปลว่าอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง น่าจะไม่มีแล้วนะคะสำหรับแกมมาในบทนี้ ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ บทนี้ค่ะเสี่ยวเคอตั๋วเจ้ามาม่าแปลว่า ลูกกบตัวน้อยๆกำลังตามหาคุณแม่ของเขานะคะ ชุนเทียนหลายหล่อในฤดูชุนเทียนนะคะ ชุนเทียนเราเรียนตอนป.3 เราลองนึกซิแปลว่าอะไร ฤดูอะไรเอ่ยชุนเทียน ติ๊กตอกติ๊กตอกใครรู้สามารถพิมพ์มาบอกได้ เราจะไม่เฉลย เดี๋ยวเราจะเฉลยสำหรับคนที่ตอบคำถามนี้ในอีเมลมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเฉลยให้ ในคลิปหน้า ต่อไปค่ะ 青蛙妈妈在碧绿的水草คุณแม่ลูกกบแม่กบนะคะ อยู่ใน วัชพืชน้ำที่เขียวขจีมาก อยู่ข้างบนข้างล่างกระโดดไปมาแล้วก็มีสีดำๆเต็มไปหมดเลย很多圆圆的群มีไข่ มีลูกไข่เยอะมาก มีหลายอย่างมากตรงนั้นนะคะ几天以后ผ่านไปไม่กี่วัน这些卵变成了一群大脑袋พวกลูกไข่พวกนี้นะคะ ก็ ขยับขยายย้ายไซส์มาใหญ่ขึ้น ต้าใช่ไหมต้าแปลว่าใหญ่ ใหญ่ขึ้นจางไว้ป่าตะเสี่ยวเขอตั๋ว ก็เริ่มมีหางออกมาและ เริ่มมี หางออกมาจากตัวไข่นะคะ他们每天在池塘里游来游去ทุกๆวันนะคะ ทุกๆวันแปลว่า每天แปลว่าทุกๆวันนะคะ อยู่ในสระน้ำนี้ว่ายไปแล้วก็ว่ายมาอย่างมีความสุข快乐แปลว่าความสุขนั่นเอง有一天มีอยู่หนึ่งวัน小蝌蚪看到鱼妈妈หยีแปลว่าอะไรหยีแปลว่าปลาหยีแปลว่าปลา ดังนั้นเนี่ยพวกมันเจอแม่ปลานะคะกำลังสอนลูกปลาอยู่ว่าว่ายน้ำยังไงแล้วก็เรียกว่ามา มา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  แล้วแม่ปลาพูดว่าอะไร我不是你的妈妈ฉันไม่ใช่แม่ของเธอ你们的妈妈跟我不一样แม่ของพวกคุณ กับฉันไม่เหมือนกัน แสดงว่าเขาต้องรู้ใช่ไหมว่าเขากำลังหมายถึงแม่กบกันอยู่ 它有四条腿ก็คือมีขาสี่ขานั่นเอง ต่อไปค่ะ ผ่านไปไม่กี่วันคำว่า过了几天ผ่านไปไม่กี่วัน小蝌蚪长大了四条腿ขาเริ่มยาวขึ้นนะคะ他们看见มองเห็นแม่กบ แม่เต่าค่ะ乌龟妈妈有四条腿ก็คือมีเหมือนกัน แล้วดังนั้นพวกมันก็เลยรีบร้องแม่เต่าว่า妈妈妈妈乌龟妈妈笑了แม่ของเต่านะคะ ก็หัวเราะแล้วพูดว่า我不是你的妈妈ฉันไม่ใช่แม่ของพวกคุณ我不是你的妈妈他跟我不一样เขาก็ไม่เหมือนฉันเหมือนกัน他们没有尾巴他们没有尾巴ลูกกบไม่มีหางนั่นเอง ต่อไปค่ะ又过几天ผ่านไปไม่กี่วัน อีกครั้งหนึ่งทำไมถึงแปลว่าอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเราใช้คำว่า过了几天ไปแล้วหนึ่งครั้งในบทความนี้นั่นเองค่ะ นะ เราใช้ไปแล้วนะคะหนึ่งครั้งในบทความนี้ ดังนั้นเมื่ออันนี้เป็นครั้งที่สองในบทความเดียวกัน เราจึงต้องมีคำว่าโยเกิดขึ้นนะคะ小蝌蚪的尾巴หางของลูกกบ เริ่มสั้นลงสั้นลงนะคะ他们看见一只青蛙พวกมันก็เริ่มเห็นลูกกบตัวหนึ่งค่ะ แล้วรู้สึกว่าคล้ายกับมันก็เลยตะโกนร้องเรียกว่า แม่แม่หรือ妈妈妈妈青蛙妈妈高兴地说แม่ของลูกกบก็ร้องกลับมาอย่างดีใจมากๆว่า小孩好孩子我是你们的妈妈ลูกรัก ฉันเป็นแม่ของพวกคุณเอง ดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยจะบ่งบอกเกี่ยวกับลูกกบที่กำลังตามหาแม่ของมันอยู่นั่นเองค่ะ ดังนั้นบทความนี้ไม่มีอะไรมากหมายสำหรับการบ้านนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูป หน้าที่ 2 กับหน้าที่ 3 ค่ะ ก็คือ课文เมื่อกี้นะคะ ส่งมาในอีเมลค่ะ 老师กำลังจะเช็คว่านักเรียนทุกคนนะคะ ได้ขีดเส้นใต้และวงเส้นสีแดงหรือเปล่า สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำมีที่ต้องมีแน่ๆเลย คือเส้นสีดำตรงนี้นะคะ กับเส้นสีแดง โอเคนะ สีชมพูไม่จำเป็น สีชมพูไม่จำเป็นนะคะ ให้ขีดเส้นสีดำกับสีแดงมานะคะ แล้วส่งมาที่อีเมลเดิมค่ะ 在我的邮箱，如果你们不会发在我的邮箱，就是在发在 LINE 里也可以。ถ้านักเรียนไม่สามารถส่งในอีเมลได้ให้นักเรียนส่งเข้าทางไลน์นะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำการบ้านด้วยนะคะลูก แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเขียนพินอินข้างบนนะ พินอินที่เราเรียนใน课文课文หน้าที่ 4 นะคะ 如果学生们有问题可以联系我。如果学生们有问题可以联系我。ถ้านักเรียนคนไหนมีข้อสงสัยใดๆเกิดขึ้นระหว่างการเรียนออนไลน์ สามารถติดต่อ老师หรือพิมพ์ในอีเมลมาหาได้เลยค่ะ 老师พร้อมตอบทุกคำถาม 你们好好写作业。现在老师先说再见。